ที่นี่คือกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย วันนี้อะโทมี่จะขอไปสัมภาษณ์คนทั่วไปด้วยคำถามที่ว่า ปกติคุณดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว
วันละหนึ่งแก้วครับ
2 แก้วอะค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีก็จะซดเยอะนะครับ บางทีก็จะ3แก้วเลยครับผม
การสัมภาษณ์เมื่อสักครู่ทำให้รู้ว่าคนส่วนมากดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละ1แก้ว โดยปัจจุบันพันธุ์ของเมล็ดกาแฟที่มีความต้องการในตลาดสูงนั่นก็คือ กาแฟพันธุ์อาราบิก้า งั้นเรามาฟังความรู้เรื่องเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้ากับผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ ว่ากาแฟพันธุ์นี้แตกต่างและดีกว่ากาแฟทั่วไปยังไง
อาราบิก้าเป็นชื่อของสายพันธุ์กาแฟที่ได้รับการปลูกและดื่มกันอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน ไม่แพ้สายพันธุ์ยอดฮิตอย่างโรบัสต้าครับ โดยเหตุผลก็คือกาแฟอาราบิก้ามีข้อจำกัดในการปลูกที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องปลูกในที่ที่มีอากาศเย็น แล้วก็มีความสูงตั้งแต่ 900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้กาแฟสามารถสร้างปริมาณน้ำตาลและสารอาหารต่างๆ ในตัวเองได้มากขึ้น อาราบิก้าส่วนใหญ่ก็จะมีรสชาติที่มีเปรี้ยว มีความหวาน มีความขม แต่ความขมเนี่ย จะไม่ได้สูงเท่ากับกาแฟโรบัสต้าครับ เพราะว่าพอกาแฟโรบัสต้ามีคาเฟอีนที่ค่อนข้างเยอะขึ้น มันเลยทำให้ความขมของกาแฟโรบัสต้ามันสูงขึ้นไปครับ
เพราะเหตุผลทั้งหมดนี้เองอะโทมี่จึงหยิบอาราบิก้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ GSGS ของอะโทมี่ประเทศไทย นั่นก็คือ Atomy Cafe Arabica Coconut ค่ะ โดยเราได้ทำการคัดเลือกเมล็ดแบบ Multiple Sourcing ที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ อาทิเช่น บราซิล และโคลัมเบีย ซึ่งเป็นแหล่งที่เพาะปลูกอาราบิก้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และอยู่บนที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลไปกว่า 1,200 ถึง 1,350 เมตรอีกด้วย นอกจากนั้น ครีมเทียมของเราก็ยังไม่มีกรดไขมันทรานส์ และยังไม่มีคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักวัตถุดิบแล้ว เราไปดูวิธีผสมและการบรรจุสินค้าที่โรงงานกันดีกว่า
เราบริษัท ABC Food Innovation จำกัด เป็นโรงงานผลิตอาหารที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ปัจจุบันโรงงานก่อตั้งตั้งแต่ปี 2552 ทำให้ปัจจุบันเราเป็นผู้นำในด้านการผลิตกาแฟชา และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปในรูปแบบผงตามการแบ่งของกระทรวงสาธารณสุข
โอ้โห สุดยอดเลย และนี่ค่ะ เป็นโกดังสำหรับเก็บวัตถุดิบเพื่อรอเวลานำไปผสมในแต่ละล็อต และเมื่อได้เวลาของล็อตการผสมนั้นๆแล้ว วัตถุดิบจากโกดังจะถูกส่งลำเลียงมายังห้องผสม แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเทวัตถุดิบทั้งหมดลงในเครื่องผสมค่ะ ดูสิคะ วัตถุดิบกำลังถูกผสมให้เข้ากันแล้ว เมื่อวัตถุดิบผสมเรียบร้อย จะส่งมายังห้องนี้ซึ่งเป็นห้องบรรจุซอง
หลังจากที่ผ่านเครื่อง Auto Filling Pack นะคะ ก็จะถูกลำเลียงมายังสายพาน เพื่อการนับซอง stick ลงกล่อง Inner Box ค่ะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะผลิตได้ประมาณ 2,000 Inner Box ก็คือโดยประมาณ 400,000 stick ค่ะ
แล้วหลังจากที่ซองถูกบรรจุลงกล่องอันสวยงามแล้ว ก็จะถูกแพ็คลงหีบห่อ และทำการขนส่งเข้าโกดังเพื่อเตรียมส่งถึงมือทุกท่านต่อไปค่ะ เป็นไงคะ หลังจากไปตะลุยโรงงานกันมาแล้ว เรามาดูวิธีการชงกาแฟให้ถูกต้อง เพื่อรสชาติที่ดีที่สุดกันดีไหมคะ ก่อนอื่น ฉีกซอง และเทผงกาแฟลงในแก้ว แล้วเติมน้ำร้อนปริมาณ 100 มิลลิลิตรลงไปตาม ใช่เลย อย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นคนกาแฟให้ละลายเข้ากัน เมื่อกาแฟเข้ากัน ก็ได้เวลาเพลิดเพลินกับรสชาติแล้วค่ะ เราได้ทำการส่งกาแฟให้ผู้คนทั่วไปได้ทดลองรสชาติ งั้นเราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันดีไหมคะ ว่ารู้สึกยังไง
ค่ะ เป็นกาแฟที่รสชาติดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความละมุนกลิ่นหอมค่ะ แค่ได้กลิ่นก็อยากจะทานแล้วค่ะ
แล้วก็มันเหมาะที่จะสำหรับดื่มในทุกๆวันทุกๆเช้าเลย
แค่เห็นกล่องก็อยากชิมละ เหมาะให้เป็นของขวัญ
ครับ เราได้ทำการดีไซน์กล่องบรรจุและซองรวมกับทางอะโทมี่สำนักงานใหญ่ ทำให้กล่องบรรจุภัณฑ์ออกมาสวยงามและซองบรรจุก็เปิดได้อย่างง่ายได้ ในหนึ่งกล่องบรรจุทั้งหมด200ซองครับ ฝากทุกท่านให้ความรักสินค้า GSGS ของอะโทมี่ประเทศไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นุ่ม ละมุน เข้ม ครบอยู่ใน Atomy Cafe Arabica Coconut มาเปิดประสบการณ์ไปพร้อมกันนะคะ